สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นวิธีการนำโคมไฟมาใช้นะคะ ใน KineMaster ก่อนอื่นก็ไปสร้างโปรเจกต์ก่อนค่ะ ไปที่บวก และเลือกขนาดอัตราส่วนหน้าจอ จะมีให้เราเลือกเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เลือก 16:9 ค่ะ อันนี้ เลือกเป็นรูปภาพและเลือกเป็น background ทีนี้เราต้องการที่จะได้โคมไฟมาค่ะ ไปที่ layer ค่ะ แล้วเลือกสติกเกอร์หรือว่า overlay ตรงนี้นะคะ มันจะอยู่ในหมวดนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกรณีที่เรามี overlay อยู่ในตรงนี้แล้วนะคะ เนี่ยสติกเกอร์ แต่ถ้าเราไม่มีเราต้องไปเลือกตรงนี้ค่ะ ร้านค้า เลือกที่ตรงร้านค้าตรงนี้นะคะ และเลือก overlay ตรงนี้ค่ะ มี overlay ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไปเลือกอยู่ที่หมวดตกแต่งค่ะ ตกแต่งตรงนี้นะ เลื่อนมาข้างล่างค่ะ เห็นไหมคะว่า overlay ของ KineMaster มีเยอะมากๆเลย ก็จะอยู่ในหมวดนี้นะคะ แล้วก็เลือกติดตั้งตรงนี้ค่ะ อันนี้ติดตั้งแล้วนะคะ นี้ ถ้า เรา ไม่มี overlay ตรงนี้นะคะ เราไปเอา green screen มา ก็ต้องมาเลือกที่ layer ตรงนี้ค่ะ อันนี้กรณีที่เราโหลดมาแล้วนะคะ Media ค่ะ เราเลือก green screen อันนี้นะคะ เสร็จแล้วขยายหน้าจอค่ะ ให้เต็ม ถูก ทีนี้ก็ไปแตะที่ green screen ตรงนี้นะคะ แล้วเลือก Chroma Key ค่ะ เลือกเปิด มันจะติดสีเขียวนิดหน่อยเนาะ มันไม่ขาวนวลแบบเนี้ย